คณะครูและนักเรียนนะโรงเรียนอนุบาลสุภาพพิทยา หล่มเก่าตอนนี้กำลังเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาโลกเนาะก็ เป็นภาพที่น่ารักเป็นภาพที่สวยงามนะสำหรับลูกๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสุภาพ นะวันนี้มา เวียนเทียนใช่ไหม วันอะไร ไม่รู้ <laughs> วันวิสาขบูชา วันนี้วันวิสาขบูชา บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตอนพักก็เลยจะเหยียบมาทางนี้